อ่ะเขาทำอะไรอยู่อ่ะอ่ะเราเราจะเปิดคลิปอ่ะดูดิว่าเขาจะทำอะไรกับเรา <laughs> อ่ะเขาก็นั่งละอ่ะเขานอนอ่ะทำอะไร มีอะไร <laughs> เขาเขามายืนเขามานั่งเฉยๆอ่ะสวัสดีครับ <laughs> สวัสดีด้วยว่ะ เออเรื่อง
ปั่นคนนี้
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไปปั่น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  ให้ให้หัวใจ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 ให้หัวใจให้หัวใจให้หัวใจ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  ให้หัวใจหัวใจไปหัวใจเออ เราจะได้เราจะได้เปิดคลิปไปแหละเออแล้วก็ให้ไปนั่นแหละอย่าทำผมนะ
เดี๋ยวนี้
อย่าทำผมนะว่าสั้นนะ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมเนาะวันนี้ก็ขอขอบคุณ <laughs> เขายังจะมาหาเราอีกอะดูดิ <laughs> ว่าไงล่ะพ่อหนุ่ม <laughs> โอเคครับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ อ่า กี่ sub นะสามแสน subscriber นะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามเรามาโดยตลอดนะครับ ผมก็จะพยายามทำคอนเทนต์ที่มันแบบว่าใหม่ๆ แล้วผมว่าผมจะเปลี่ยนเกมไปเรื่อยๆด้วยนะครับ แบบว่า อ่า ถ้าผมเปลี่ยนเกมเล่นแบบเป็นเกมใน stream หรือเกมอะไรเงี้ยทุกคนจะดูผมอยู่อีกหรือเปล่า หรือว่าทุกคนจะดูแค่เกมนี้ อะไรอย่างงี้ <laughs> นะครับ แล้วก็แบบว่าก็ขอบคุณ สามแสน subscribe นะครับ ที่จริงอ่ะผมไปถ่ายรูปกับกับลูกแคนมาแล้วนะครับ แต่ว่าอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ไฟล์มันเสียนะครับ ไฟล์มันเสียแล้วมันหายไปไหนแล้วไม่รู้ว่าตอนเนี้ยผมหาผมหาไม่เจอผมก็เลยมาอัดแบบนี้ใหม่ละกัน ผมก็ได้ไปถ่ายรูปนี่ เดี๋ยวมีรูปคร่าวๆนะครับ ก็ประมาณนี้ละกัน <laughs> ขอบคุณทุกคนนะครับที่แบบว่าติดตามมาโดยตลอดนะครับ <laughs> สามแสนแล้ว เอาให้ถึงหนึ่งล้านเลยทุกคน <laughs> นะทุกคน โอเคก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเนาะก็ทุกคลิปแหละ <laughs> นะทุกคนก็เป็นคำที่ผมแบบว่าเขาเรียกว่าไอ เขาเขาเรียกว่าอะไรอ่าพูดทุกคลิปพูดทุกคลิปอ่าพูดทุกคลิปเดี๋ยวผมขอไปเสียงเกมก่อนโอเคเดี๋ยวจะมาจุดเริ่มต้นของช่องผมนะครับในการที่ผมจะเล่น Freefire เนาะก็คือจุดจุดนี้เลยนะครับก็ทุกคนก็แบบ <laughs> คนนี้อีกแล้วอ่ะ คนนี้อีกแล้วอ่ะ เอาอีกมาอีกแล้วอ่ะเขาเหงาใช่ไหมบอกพี่ทีเขาเหงาใช่ไหม ก็เป็นจุดเริ่มต้นนะครับก็คือตรงนี้เลยก็ตอนแรกโซเฟียตายมันก็แบบมันก็จะกระจุกกระจุกตรงนี้นะก็คนมันก็จะเยอะนะครับแต่ตอนนี้ก็ไม่ค่อยมีคนแล้วก็ยังไม่ต้องดราม่าอะไรนะครับก็นี่แหละครับจุดเริ่มต้นของช่องผมที่ผมมาเริ่ม Freefire เนาะที่จริงผมก็ทำหลายหลายปีแหละแต่ว่ายังจับจุดไม่ได้ว่าช่องผมจะไปทางไหนดีจะเล่นอะไรยังไงดีผมก็เลยแบบโซเฟียตายเอ้ยมันน่าสนุกดีแบบลองปั่นคนลองอะไรได้มันพิมพ์ได้ก็โอเคก็ก็มีผมถึงทุกวันนี้ก็ก็โซเฟียตายนี่แหละทุกคน <laughs> โอเคก็นี่แหละจุดเริ่มต้นของผมนะครับในการที่จะมาเริ่มเล่น Freefire โอเคนี่แล้วก็อัปเดตมาใหม่เป็นไงอัปเดตมาใหม่แบบว่ามีรถมีอะไรผมเสียดายคลิปนั้นมากเลยอะที่ไปถ่ายรูปกับลูกแคนอะแต่ว่าผมจะเอารูปให้ดูแบบเป็นบางช่วงแล้วกันนะครับ <laughs> ก็แบบเป็นรูปแบบเออถ่ายรูปกับลูกแคนถ้าถามว่าผมจะรับคนเข้าแคนอีกไหมครับคำตอบเลยคือว่าผมจะไม่รับคนเข้าแคนแล้วนะครับแล้วก็มีเท่าไหร่ก็เท่านั้นนะครับเอ้ประมาณนี้ถ้าแบบถ้าเหลือผมคนเดียวอะไรเงี้ยผมก็จะอยู่อะไรเงี้ย <laughs> เขาก็จะอยู่แคนผมอยู่คนเดียวเพราะว่าเมื่อวานก็ก็มีคนออกจากแคนไปอีกสองคนโอ้น่าเศร้าสิ้นดี โอเคก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็วันนี้ผมก็ขอบคุณ สามแสน ติดตามกันด้วยนะครับระหว่างไอระหว่างไอ คิว แอนด์ เอ นะครับผมก็ยังไม่ได้ยังไม่ได้มีเวลาทำอะไรขนาดนั้นเพราะว่าผมก็ยังไม่มีเวลาไปดูคอมเมนต์อะไรพวกนี้นะครับเพราะว่างานมันมันเยอะนะ แล้วก็ไอเขาเรียกอะไรก็ อ่าวันที่หนึ่งผมครบ สามแสน ซับวันที่หนึ่งแล้วก็วันที่สิบก็เป็นวันเกิดผมอ่าอะไรเงี้ยก็แบบว่าเป็นของขวัญวันเกิดล่วงหน้าของผมเลยแล้วกันนะครับ สามแสน ซับก็ขอบคุณทุกคนอีกครั้งนะครับขอบคุณมากเลยครับรักทุกคนนะครับจุ๊บจุ๊บ <laughs> ขอทุกคนมีความสุขนะครับจุ๊บจุ๊บ เฮ้ยยืนยืนหน้ากระดานยืนหน้ากระดานยืนหน้ากระดานอะไรกันเนี่ยหน้ากระดานหน้ากระดานหน้ากระดาน
ใครปืนก่อน ใคร ผมทิ้งปืนแป๊บ
เอา โอเค หน้ากระดาน <laughs> เอาแล้วเอาแล้วดูการสามัคคีของแคนนะครับตอนนี้ <laughs> ความสามัคคีของแคน
อยู่
อ่า เอาไงเอาไงนะเอาไงดีเอาไงดีนะเอาเอาเอาเริ่มไปรูปบัลลังก์แล้วเริ่มไปรูปบัลลังก์แล้วเอา
อยู่
<laughs> ยังไงต่อยังไงต่อ ยังไงต่อ เริ่มแล้วเอ้ยใครมาอยู่ข้างบนเว้ยมีปืนตั้งกระบอกเว้ย <laughs> ฮะมาดิ <laughs> ไปไปเข้าไปเข้าไปเข้า โอเค
โคตรไว
นี่ที่แรกเอาติดติดกันติดติดกันติดติดกัน ติดติดกัน ฝั่งฝั่งเนี้ยฝั่งเนี้ยติดติดนะฝั่งเนี้ยติดติดนะครับติดติดนะครับเออ ได้ป่าวะเดี๋ยวเอาปืนไปทิ้งก่อนมาดูโหดร้ายป่ะ
แถวไม่เท่า แถวไม่เท่ากัน
เอ้ยเท่าเท่ากันเนาะเท่าเท่ากันเท่าเท่ากัน ติดติดกันเลยติดติดกันเลย ไม่ไม่มีใครเป็นคนละหน้าเชื่อพี่ในเนี้ย นะสวย
ใครห้องเอ ใครห้องเอวะอ๋อ
ปึ๊บ
แถวไม่เท่ากันวะ
ยืนขึ้นยืนขึ้นยืนขึ้นเลยยืนขึ้นเลยยืนขึ้น <laughs> ไม่ใช่กระโดดไม่ใช่กระโดด โอเค คลิปยังไม่จบนะครับ ก็คือว่า <laughs> จะมาดูว่าลูกแคนผมมีใครบ้างตอนนี้ ก็เขาเรียกว่าแบบว่า อ่า <laughs> แคนผมที่สร้างมานะครับ ก็ส่วนหนึ่งนะที่แบบว่าแบบยังไงมีความสุขหรืออะไรก็ลูกแคนนี่แหละ <laughs> ประมาณนี้ละกันนะครับ ก็ลูกแคนก็มีประมาณนี้เลยนะ เวลามีกิจกรรมอะไรของพี่วินหรือว่ากิจกรรมของผมหรือว่าคนขาดอะไรเงี้ย ก็ได้น้องๆมาช่วยถ่ายก็โอเคนะครับ โอเค ตอนนี้นะครับโดนในแคนผมมีอยู่สามสิบสามคน มีอยู่สามสิบสามสิบสามคน คนแรกเลยก็คือผมเอง นี่ก็เป็นผมเองนะครับ เฮ้ผมเองก็ผมเปลี่ยนเป็นแบ็คลีโอน่าเหมือนเดิมแล้วนะครับ ไม่ใช่บีลีโอน่าโอเค แล้วก็โชกุน อันนี้น้องโชกุนนะครับ อ่า แล้วก็แบ็คลิสนะแบ็คลิสแบ็คลิสแบ็คสาคูนี่แล้วแบ็คสาคูนะครับ นี่นี่นี่อันนี้น่าจะเป็นผู้หญิงใน clan นะ ผู้หญิงใน clan แล้วก็เรนโบว์อ่าเรนโบว์คนนี้ แล้วก็อะไรแซมมี่แซมมี่นะครับ เขา <laughs> เจอมาทำไมเนี่ยแซมมี่อ่าแซมมี่มีใครก็คอมเมนต์บอกด้วยนะครับเนาะโอเคแล้วก็มือขวาเลียวน่านี่คือไอออมนะครับไอออมมือขวาผม แล้วก็มือซ้ายก็คือไอคิวนะครับคิวก็อยู่ แล้วก็อันนี้ครับเกนเอียงเนี่ย <laughs> ผมก็ไม่ค่อยรู้จักเขาหรอกคนใหม่ๆนะครับคนใหม่ๆผมไม่ค่อยรู้จัก แล้วก็อันนี้เบลนะครับน้องเบลน้องเบลแล้วก็อันนี้ก็ บี ทู เค นะครับน้อง บี ทู เค น้องลินน้องลิน <laughs> น้องลินนี่ก็เป็นผู้หญิงอีกคนนึงนะครับใน clan นี่น้องมิ้นใช่ปะมิ้นหรือไมหรืออะไรอันนี้น่าจะน้องมิ้นนะครับน้องมิ้นแล้วก็น้องจัดนะครับจัสตินบีเบอร์นะครับนี่น้องจัสตินบีเบอร์ผู้หญิงนะผู้หญิงนะ <laughs> จัสตินบีเบอร์ <laughs> ชอบชื่อชอบชื่อแล้วก็น้องอันนี้นะครับนี่น่าจะเป็นคนที่เข้ามาใหม่นะครับใช่ใช่ผมยังไม่ค่อยรู้จัก แล้วก็อันนี้ออยไอออยนะครับนี่ออยแล้วก็อ่านี่ซาบิซาบินะครับซาบิแล้วก็น้องฟิว น้องฟิวน้องฟิวน่าจะน่าจะเข้า clan มานานแล้วนะครับแล้วก็น้ำนี่แต่ก่อนน้ำก็ออกคลิปผมทุกวันนะเฮ้ยแต่ไม่ใช่น้ำนี่ดิไม่ใช่น้ำนี่ปะใช่ป่าวะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้นี่น้ำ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 ที่เข้ามาใหม่นะครับน้ำอีกน้ำหนึ่งนะครับโอ้ผมนึกว่าน้ำนั้นที่ผมถ่ายคลิปนี่แล้วนี่ก็จีจีนะครับจีจี้ <laughs> แล้วก็น้องกันนะครับอันนี้ก็น้องกันแล้วก็นี่น้องน้ำนี่น้องน้ำนี่นี่ที่ถ่ายคลิปด้วยกันประจำนะครับแต่ก่อนแต่ก่อนที่ถ่ายคลิปด้วยกันประจำโอเคแล้วก็ แล้วก็มิดยูนะครับนี่น้องมิดยูนี่น้องมิดยู นี่โมจินะครับโมจิน้องโมจินะครับน้องแอปนี่น่าจะขึ้นน่าจะเข้ามาใหม่นะครับคนนี้น่าจะเข้ามาใหม่ผมจำได้อยู่เข้ามาใหม่แล้วก็บักเซลครับบักเซลน้องเชลน้องเชล อ่านี่นะครับอันนี้อันนี้ใครใครใครอันนี้ใครเนี่ย <laughs> แฟนนี่อย่างเนี่ยใครอะ เออก็ปล่อยไว้ก่อนนะครับน่าจะเข้ามาใหม่ได้มั้งเนี่ยเออสองพันหกน่าน่าจะเปลี่ยนชื่อนะครับแต่ว่าผมยังไม่รู้ว่าเขาเป็นใครนะครับ อ่าแล้วก็น้องนี้นะครับเนาะน้อง น้องน้องอย่างอะ <laughs> น้องอย่างอะ เฮ้ยใครกันที่ผมไม่รู้จากชื่อผมขอโทษเลยนะเพราะว่าผมไม่ค่อยสนิทนะครับโอเคประมาณนี้แล้วก็น้องน้องไก่นะครับอ่าแล้วก็อันนี้ก็ไอดีไก่นะไอดีไก่ที่แบบว่าของไอคิวนะที่เข้ามาเอาบัตรเปลี่ยนชื่อไม่ใช่บัตรเปลี่ยนชื่อดิบัตรสร้างห้องอันนี้น้องป๊อปไอนี่น้องป๊อปไอฮ่าแล้วน้องปอยนะครับน้องปอยแล้วก็น่าจะหมดแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นไอดีไก่อีกแล้วนะครับ นี่คนในแคมป์ผมตอนนี้นะปัจจุบันมีอยู่ประมาณแค่นี้นะครับแล้วก็แบบว่าก็มีความสุขดี <laughs> ดูเดี๋ยวดูก่อนนะครับว่าใครเขาจะแบบว่าอยากออกแคนอะไรอีกนะครับก็จะลดลงไปเรื่อยๆมันจะไม่มากกว่าสามสิบสามคนแน่นอนนะครับประมาณนี้ละกันโอเคสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะครับผมขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับขอบคุณครับ จุ๊บจุ๊บ